N6 ไปไหนดี
อะไร พี่พงษ์ลง
ตึกไหม
N6 อ่ะ
มา
สามตึกไหม
มาพี่พงษ์ผมลงมาพี่
ตึกแถวเปล่าตึกแถวเปล่าตึกแถวเปล่า
สามตึกเดียวไหมสามตึก
สามตึกก็ได้คนละตึกจะไปลงคนละตึกเลย
สามตึกผมลงตึกกลางให้ไหม
เอ้ย
สรุปคือตอนนี้อยู่แคมเบอรี่ใช่ไหม
ตึก
มี ATV ด้วยตรงนี้เนี่ยจำไม่ผิดเนี่ย
ใช่ครับ เฮ้ยมีคน
เอ้า ผมไปคนละทางนี่หว่าใช่ใช่ผมไปอีกทางหนึ่ง
พวกเราน่ะ
ไปไหนกันนั่นน่ะ
ผมนึกว่าลงห้องแถวผมมันลงห้องแถวเนี่ย
ครับ
เอ้าพี่ตึกกลางคนอื่นตึกกลางคนอื่น
เออใช่ใช่
ผมลงตึกบนผมตรงตึกซ้ายสุดอะ
เนี่ยผมตามไปผมมีรถละ
ห้องแถวอยู่ไหนเดี๋ยวจะลงไป
อยู่ห้องแถวอ่ะ
ขอที่หน่อยดิ
เบมบ้า เบมบ้าครับ
ทิศจำไม่ได้แล้วเอิร์ธ ทิศ N ทิศ N ทิศ N
เอ็นเหรอโอเคมันเป็นยังไงอะห้องแถวอะเดี๋ยวลงไป
เบมบ้าที่จอดลานจอดรถอะลานจอดรถบัสอะ
พี่พงษ์ผมบักพี่
บ้านยาวๆอ่ะ
อ๋อบ้านมะม่วงนะ
ใช่ใช่
ทำไมไม่เจอวะ
เฮ้ยคนมา เอิร์ธกูจะตายแล้วเอิร์ธจะมาเอิร์ธจะมา
บ้านที่ยังสร้างไม่เสร็จเหรอ
ใช่ใช่
อ๋อมาแล้ว
เอิร์ธจะมาคนมาเต็มเลยอุ้ยตาย
อ่ะ เรียบร้อยรู้เรื่อง
ลาต่อยครับ
ไปแล้ว
เอิ
ผม
ครับหนึ่ง
ญมาแล้วเดี๋ยวลาไปด้วย
พี่พงษ์ยิงหน่อยพี่พงษ์
เจ้าจะไม่ลาเพียงผู้เดียว
ผมบักตึกอะพี่ผมบักตึกยิง
หาคนบวกอยู่หาคนบวกโอเคหลุดสองแล้วก็ไม่ต้องอยู่ละ
ตึกกลางพี่ตึกกลางตึกกลางตึกกลางมี3 ตัว
อ้าวเดี๋ยวลงไปบวกมาเลยงั้นน่ะ
ผมอยู่ตึกซ้ายสุดอะ
เกียร์ไหนตายตรงไหนเกียร์ไหน
ตายแล้วบ้านระวังระวังมันมีสี่คน
ยิงผมก่อนพี่ยิงผมก่อนผมอยู่ดาดฟ้าเนี่ยผมบักในกล่องอะ
โอ้ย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 
รู้สึกเป็นทีมเวิร์คที่ดีจริงๆครับผม
ขาไปแล้วหนึ่ง นัดกันให้ดีที่ลงให้มันลงที่เดียวกันเลยทางนั้นมัน โอกาสรอดน้อย
ได้พี่เอาใหม่เอาใหม่
เดี๋ยวไปมันอยู่ตึกไหน
แม่งเอาลูกซองยัดเลย
ตึกกลางใช่ไหม
ลุงนี่ปามาราธอนอยู่
ตึกกลางพี่ยิงผมก่อนยิงดาดฟ้ายิงผมดาดฟ้าก่อน
ตึกกลางใช่ไหมป่ะเดี๋ยวผมไปด้วย
ก่อนที่ผมจะบัก ก่อนที่ผมจะทรมานห้องแบบนี้
มายังครับ
โอ้
วิ่งไหม
เก็บสองแล้ว
มันอยู่ไหนครับ
ว้าวพี่พงษ์เก็บสองแล้ววะสุดยอด
โอ้ยผมตายว่ะในตึกกลางอีกหนึ่ง
มันมี3 ตัว
ชั้นสาม
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ชั้นสามครับเลือดสิ เก็บหนักแล้วครับ ยืนตรงศพผมอะ
เฮ้ยไม่เห็นมีอ่ะ มีบิ๊กยืน <laughs> เฮ้ออยู่เนี่ย
มันออกไม่ได้พี่มันบักยิงผมหน่อย
ดูศพผมอยู่
ฮะ
ยิงผมหน่อยผมออกไม่ได้ผมบัก เฮ้ยนี่จะออกได้แล้ว อะไรวะ ยิงไงพี่ยิงเลย
ตึกกลางอยู่ชั้นสามนะครับนั่งดูดของอยู่
ยิงเลยพี่
พี่โต้เปิดกล่องไปกี่กุญแจนะพี่
เอาเหรอ ชั้นสามเหรอ บัตรต่อไปบิ๊ก
โอ้ยพี่พงษ์ผมทรมานพี่หนาวเลย
พี่โต้พี่โต้
เอาระเบิดเอาระเบิดปา
พี่โต้เปิดกล่องไปกี่กุญแจพี่
นั่นเป็นไงล่ะโหดเราเก็บสามแล้ว
อะไรนะ
พี่พงษ์เอาระเบิดมาปาผมหน่อยพี่
พี่โต้เปิดกล่องไปกี่กุญแจพี่
สี่
สี่โอ้โห
พี่พงษ์ให้ผมตายอย่าผมเกลียดเอาระเบิดมาปาเลย
กำลังโล่ของแล้วเนี่ยมึงเดี๋ยวขอลงไปยิงคนก่อนเอาให้มันตายให้หมด
พี่โต้เติมไปกี่ใบวะเนี่ย
750
มันกุญแจดอกละกี่บาทพี่
ก็ 4 ดอก 300 เท่าไหร่ไม่รู้300นิดๆอ่ะ4
มาอยู่ไหนกันออกมา
ดอก
อ๋อ
อ้าวทำไมเอิร์ธ300ทูได้สองดอกวะ
เออเดินโกงนะมั่งเออ
โดนโกงแล้ว
ไปออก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 
เดี๋ยวพร้อมแล้วบอกนะ ออกแล้ววะ
พี่ผม พี่ผมครับ
มัน2 ดอก174อ่ะ
พี่ผมครับ
174.90 บาท
เอาระเบิดมาปาผมนะ
ใช่ใช่เอเป็นเงินบาทอะแต่ว่าเติมทูเติม50 มันได้
เนี่ยพี่ระเบิดอยู่ดาดฟ้ามีลูกนึงเนี่ยพี่
30 บาท
ลงข้างล่างแล้ว แม่กระสุนเยอะ มาใครก็ได้ออกมาหน่อย อยากยิงเหลือเกินเนี่ย ทีนี้เงียบหมด <laughs>
เปิดจริงๆเลย
ใครวิ่งกลางถนนนะพี่พงษ์นี่หว่าไอ้เหี้ย
เห็นไหมอ๋อ
พี่พงษ์
ไหนอยู่ไหน
ช่วยผมหน่อย พี่อย่าถามเลยว่าผมอยู่ไหน
ไม่เห็นว่าเห็นได้ไงวะ
ผมเห็นไงพี่ผมรู้ไงว่าพี่อยู่ไหน พี่จะทิ้งผมจริงอ่ะ อ๋อ
ขยับไม่ต้องเลย
ไหนใครตายแล้วมั้งผมไม่เจออยู่
ไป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 
เอิร์ธ
ไม่ยิงก่อนพี่ยิงก่อนเลยเดี๋ยว
พงษ์
ขอละ
รอก่อน